สนับสนุนโดย ให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิต
กี่ปีแล้วเนี่ย
ผมสวยๆแบบนี้จะอยู่กับเราไปอีกนานไหม
ไม่ต้องกังวล ลองนี่ใหม่ Sunsilk Herbal Fusion สมุนไพร สารสกัดโสมและสารสกัดมะคำดีควาย ช่วยลดผมขาดร่วง ดูดำเงางาม Sunsilk Herbal Fusion ผมสวย เวลาก็ทำอะไรเราไม่ได้
ราคาคือปังนะแล้วลดอีกได้ไหมเนี่ย ลดไม่ได้หรอ
อ่ะ
ลด 50% แบบเนี้ย ขอส่งฟรีด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้อีก
โห ลดได้อีกเหรอ
เอาไปอีก ลดพร้อมกันสูงสุดได้ถึง 6 ต่อ กับส่วนลดท็อปปิ้ง Lazada ฉีกทุกกฎลดพร้อมกันหลายชั้น ลดหนักพร้อมกันหลายชั้น ลดสูงสุดได้ถึง 6 ต่อ วันนี้ถึง 30 มิถุนายนศกนี้ช็อปเลยทุกช่วงแคมเปญ
น้องมิ้น
พี่สอน
นี่ทั้งสวยและทั้งหอมขนาดนี้นี่ต้องมีนัดสำคัญแน่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้แล้วค่ะพี่สอนค่ะผู้หญิงเรานี่นะคะ ก็ต้องคู่กับกลิ่นหอม อย่างมิ้นเองเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งค่ะพี่สอนอยากให้ตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอมตลอดเวลา มีเสน่ห์มีความมั่นใจในตัวเอง มิ้นแนะนำค่ะน้ำหอม Eau de Parfum ของวิเวียนกลิ่นน่ะติดทนนานจริง ๆ ค่ะพี่สอนไม่ใช่เฉพาะมิ้นใช้นะคะ น้องแพนเค้กเขมนิจก็ใช้ น้องบอกว่าชอบทุกกลิ่นเลยเขามี 8 กลิ่น 8 สไตล์ เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของเราทุกวันเลยค่ะ
งั้นของพี่เนี่ยควรจะเป็นกลิ่นไหนดีคะมิ้น
สีม่วงเลยค่ะพี่สอนค่ะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยจะหวานนิดๆเปรี้ยวหน่อยๆแอบเซ็กซี่เซ็กซี่ลองดมค่ะชอบไหมคะ
หอมมาก
หอมมากค่ะ วันนี้เนี่ยลุคแบบว่าอยากให้ตัวเองเนี่ยเป็นคุณหนูคุณหนูหน่อยมิ้นก็ใช้สีชมพูค่ะ แต่ถ้าวันไหนนะคะ เราอยากจะเป็นสาวเรียบร้อยนะคะ มิ้นก็จะใช้สีส้มค่ะ แต่ถ้าวันไหนมีนัดเดทสำคัญกับคนสำคัญหรือแฟนเราเราก็จะใช้สีฟ้าค่ะ ตอนนี้นะคะเขามีอีก 4 กลิ่นเป็นคอลเลกชันพิเศษ ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะเขาเป็นน้ำหอมที่มีหัวน้ำหอมของ Eau de Parfum จริง ๆ คือกลิ่นเนี่ยจะหอมติดคนมากๆเลย เพราะเขามี oil น้ำหอมเข้มข้น 10-20%เลย อยากให้คุณผู้ชมรับกันแบบคุ้มสุดๆเลยค่ะ ซื้อ 4 ปกติ 1,160 บาท เหลือเพียง 999 บาท แถมเพิ่มให้อีก 4 ได้ไปเลย 8 กลิ่น แต่ถ้าคุณผู้ชมโทรมาทันที่เบอร์ 021131177 ภายใน 5 นาทีนี้ มินให้ของแถมอีก 4 กลิ่นคอลเลกชันใหม่ล่าสุด ซื้อ 4 แถม 8 ทั้งหมดได้ไปเลย 12 ขวด จากราคาปกติ 3,480 บาท วันนี้เหลือเพียง 999 บาทเท่านั้นค่ะ ที่เบอร์ 021131177 021131177 หรือ add ไลน์มาได้นะคะที่ @วิเวียน1ค่ะ @วิเวียน1ภายใน 5 นาทีนี้ โปรโมชั่นถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2565 หรือจนกว่าของจะหมด
โสมโอทีดี
มีอะไรดี
ดีดิ เพราะเขามี zinc มี L-Carnitine มีวิตามิน B2 B3 B6 และ B12
และมีโสมสกัด
โสมโอทีขวดใหญ่แค่ 10 บาท
ใครก็ตามที่ตามหาตราแผ่นดินมาคืนแก่ราชวงศ์มันตราได้ ผู้นั้นจะได้แต่งงานกับองค์รัชทายาท
ลูกกับชัยทัศน์คิดว่ามิสนวลเนื้อแก้ว อาจจะเป็นคนแดนไกลที่ใช่เพคะ
ตามองดูไอ้เจ้าชายสองคนนั้นให้หนักขึ้น
สิเนหาสารีทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี 2 ทุ่ม 20
มีอะไรอีกไหมครับ ผมอยากรู้ว่าทำไมคุณต้องโกรธผม
อารมณ์มาเต็มขนาดนี้
ไอเดียว จะหาเรื่องเขาชัด
ฉันจะเริ่มเธอก็รอพอฉันจะเพิ่มเธอเองก็พอ ก็แอบถูกใจแต่ก็ไม่ค่อยถูกพอ เป็นอยู่ประจำแต่ก็ไม่คิดจะท้อเข้ามาเลยแต่
ทำอะไรอะ
พร้อมจะไฟระเบิดใส่กันมันเราเป็นไดนาไมต์ถ้ามีเหตุผลและฉันต้องการจะใช้ก็ไม่อยากจะเดาเลยว่าเธอคิดอะไรตอน
รักเดียวทุกวันอาทิตย์4ทุ่ม15
ชัดเจนในตัวตน แตกต่างอย่างสนุก ไม่ธรรมดาในแบบที่เราเป็น กับ Mazda 2 ใหม่ Feel the Drive
สนับสนุนโดย Nissan Kicks e-Power โดนใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ลองขับ ดาวนี่ น้ำหอมพรีเมียมด้วยเทคโนโลยี Perfume Pearl ให้รักดูแลชีวิตไทยประกันชีวิต ไก่ทอด KFC ใหม่ สบู่สมุนไพรอิงออน ส้มมะละกอ สวยจริงอิงออน กลับ